สวัสดีค่ะ มุกนะคะเป็นฝ่ายขายของชีวาทัย เกษตร-นวมินทร์ มุกขอรับไม้ต่อจากพี่ต้นกล้าแล้วก็พี่ดาด้านะคะ เริ่มต้นมุกจะพาชมที่ห้องไทย 24.5 ตารางเมตรนะคะ ซึ่งจุดเด่นของห้องนี้จะเป็นห้องน้ำในตัวห้องนอนนะคะ ก็จะมี 1 ห้องรับแขก 1 ห้องครัว 1 ห้องนอน แล้วก็ 1 ห้องน้ำนะคะ พื้นฐานโครงการเรานะคะจะขายเป็นแบบ fully fitted นะคะ สิ่งที่ได้มากับโครงการเลยก็คือชุดครัวตามห้องตัวอย่างนะคะ ตู้เสื้อผ้าตามห้องตัวอย่าง ห้องน้ำตามห้องตัวอย่าง ติดแอร์ให้ทุกห้อง รวมถึงระบบ Home Automation นะคะ ทุกห้องจะมีจอด้านนี้ให้ สามารถสั่งเปิดปิดไฟผ่านตัวจอด้านนี้ได้เลย ในกรณีที่ถ้าลูกค้าอยู่ข้างนอก มีแอปพลิเคชันมือถือ สามารถเปิดปิดไฟผ่านมือถือได้ทั้งหมดเลยนะคะ สวิตช์ไฟจะเป็นระบบสัมผัสทั้งหมดทุกตำแหน่ง รวมถึงประตูจะเป็นระบบ digital door lock สามารถเข้าได้ 4 ระบบก็คือรหัส คีย์การ์ดบลูทูธแล้วก็กุญแจค่ะ ค่ะแล้วมาต่อกันที่ห้องขนาด 28.5 ตารางเมตรนะคะ ห้องนี้เป็น type ที่ขายดีมากๆเลยค่ะ ลูกค้าทุกท่านชอบมากๆเลย เนื่องจากเราแบ่งห้องเป็นสัดส่วนมากๆ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ เรามี space ด้านนี้เพิ่มขึ้นสำหรับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายจัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้เลยค่ะ ลูกค้าสามารถจัดสรรพื้นที่ใช้สอยให้เป็นโต๊ะเครื่องแป้ง โต๊ะทำงาน หรือว่าตู้เสื้อผ้า แล้วแต่ลูกค้าชอบได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เรามีความพิเศษก็คือกั้นครัวให้เป็นประตูกระจกบานสไลด์นะคะ ในส่วนของตัวห้องนอนนะคะ เตียงตรงนี้เป็น 5 ฟุต แต่เราสามารถเพิ่มเป็น 6 ฟุตได้เลยนะคะ รวมถึงเรา built-in ตู้เสื้อผ้าเป็นประตูกระจกบานสไลด์เต็มบานแบบนี้ให้ด้วยค่ะ ค่ะ เรามาต่อกันที่ห้อง one bed type ใหญ่สุดนะคะ ขนาด 33.5 ตารางเมตร ที่นี่นะคะ เรากั้นห้องให้เป็นสัดส่วนทั้งหมดเลยค่ะ เน้นเป็นห้องหน้ากว้างนะคะ ส่วนนี้จะเป็นโซนห้องรับแขกนะคะ ที่กว้างมากๆเลยนะคะ รวมถึงห้องนอนค่ะ ที่เรากั้นเป็นประตูกระจกสไลด์เต็มบานให้แบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เราให้เป็นเคาน์เตอร์ครัวที่ใหญ่มากๆ ใหญ่ที่สุดในบรรดาของทุก one bed เลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชอบทำอาหารนะคะ type นี้เหมาะกับลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ แล้วห้องครัวที่พิเศษที่สุดนะคะ เรากั้นเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้เต็มบานให้เลยนะคะ เชื่อมต่อกับทางห้องน้ำนะคะ ก็คือกั้นห้องเป็นสัดส่วนให้หมดเฟอร์นิเจอร์ครบชุดตามห้องตัวอย่างเลยค่ะ และแล้วนะคะก็มาถึงห้องสุดท้ายสำหรับตัว Two Bed ของทางโครงการนะคะ Two Bed ของเรามีขนาดถึง 44 ตารางเมตร เป็น 2 ห้องนอนนะคะ 1 ห้องรับแขก 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัวค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ เราเป็นครัวติดระเบียงค่ะ เคาน์เตอร์ครัวได้ตามนี้เลย built-in เต็มบนล่างติดผนังกันเปื้อนให้นะคะ ลูกค้าสามารถยืนทำอาหารไปด้วยชมวิวไปด้วยได้สบายใจเลยค่ะ ในห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ เรา built-in ตู้เสื้อผ้าให้แบบครบชุดเลยนะคะ ส่วนห้องนอนเล็กนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ดูอยู่ท่านเดียว สามารถดัดแปลงเป็นห้องนั่งเล่น ห้องแต่งตัวหรือว่าห้องทำงานได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องรับแขกนะคะ ลูกค้าสามารถดัดแปลงเป็น sofa bed ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวห้องของเราอะค่ะเน้นเป็นแบบหน้ากว้าง ลูกค้าสามารถจัดสรรพื้นที่ใช้สอยได้อย่างครบครันเลยค่ะ ในส่วนนี้จะเป็นห้องจริงนะคะ รูปแบบของโครงการเราจะขายเป็นแบบ fully furnished นะคะ ที่แถมให้กับลูกค้าเพิ่มเติมก็คือจะมีฐานเตียง 5 ฟุตไม่รวมฟูกนะคะ โต๊ะทานข้าว เก้าอี้ โซฟา ชั้นวางทีวีแถมเพิ่มให้ค่ะ สำหรับห้องรูปแบบ fully fitted นะคะ ที่ได้มากับตัวห้องเลย ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้า built-in ตามห้องตัวอย่างนะคะ เป็นประตูกระจกบานสไลด์ ชุดครัวตามห้องตัวอย่างนะคะ ติดตั้งเตาไฟฟ้าเครื่องดูดควันให้ รวมถึงห้องน้ำตามห้องตัวอย่างนะคะ สุขภัณฑ์เฟอร์นิเจอร์ กระจกกั้นอาบน้ำตู้กระจกติดตั้งให้ตามห้องตัวอย่างเลยค่ะ และแอร์ติดตั้งให้ทุกห้องนะคะ ห้องนอน 1 เครื่อง และห้องรับแขก 1 เครื่อง เป็นของไดกิน 9,000 BTU ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับที่มุกพาชมทุกๆ type แล้ว เดี๋ยวยังไงมุกขอสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะ โครงการของเรามีทั้งหมด 4 type one bed จะมี 3 type คือ 24.5 ตารางเมตร 28.5 ตารางเมตร และ 33.5 ตารางเมตร ส่วนตัว 2 bed จะมี type เดียวคือ 44 ตารางเมตรนะคะ ตัวโครงการของเราอะค่ะ ที่พิเศษที่สุดก็คือจะเป็นระบบ Home Automation ทั้งอาคาร ขับรถเข้ามาเข้าอาคาร ขึ้นลิฟต์เข้าห้อง สามารถบลูทูธได้ทั้งหมดเลย เพียงแค่ลูกค้ามีมือถือเครื่องเดียว สามารถใช้ได้ทั้งโครงการเลยค่ะ อันนี้เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าทุกๆท่าน คาดว่าไม่มีที่ไหนให้แน่นอนค่ะ